สวัสดีจ้า
จ้า ช็อตช็อตช็อตมันคุ้นๆอีกแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เสื้อมันเป็นริ้วๆ ไม่เป็นไร
ยับตลอดเวลา
ว่าไงครับ
เช็คเฉย
โอ้ย เช็ค กลัวผม กลัวผมปรับ กลัวผมปรับไม่ดีเนี่ย ตากล้องผมเป็นไงล่ะ เออ โอเค สวัสดีทุกคน มาพบกับกินข้าวกับบูมนะฮะ เย้ เที่ยงของวันนี้อาหารของเราดีเนาะ <laughs> ร้านที่เราอยู่วันนี้เป็นร้านที่พิเศษมากๆ ร้านนี้คือ Cote นั่นเองอ่าร้าน Cote นี่เป็นร้านอาหารฝรั่งของที่โรงแรม Capella นะครับ ปัจจุบันได้มิชลินหนึ่งดาว
หนึ่งดาว
ของปี สองพันยี่สิบสอง เชฟของเขายิ่งใหญ่มาก เชฟเขาชื่อเชฟเมาโร เชฟเมาโรนี่เป็นคนอาร์เจนตินา แต่เขาเกิดที่ฝรั่งเศส แล้วก็ทำร้านอาหารที่ฝรั่งเศสจนได้มิชลินสามดาว
อ่ะ ใช่แล้ว
นะ ร้านที่ได้สามดาวชื่อร้านมิราซูนะครับ เป็นคนอาร์เจนตินาคนแรกของฝรั่งเศสที่ได้มิชลินสามดาวไง
<laughs> ซับซ้อน
เป็นคนฝรั่งเศสที่ได้มิชลินสามจะบอกว่าจริงๆ ความยิ่งใหญ่ของเชฟเขาไม่ใช่อย่างที่พี่บูมพูดนะ มันยิ่งใหญ่กว่านั้น ไม่ใช่แค่อาร์เจนตินาคนแรกที่ได้สามดาวมิชลินในฝรั่งเศส เขาเป็นคนแรกของโลกที่ไม่ใช่คนฝรั่งเศสแต่ได้สามดาวมิชลินสตาร์ในประเทศฝรั่งเศส
โอ้โห
เออ
โหดเวลา
ประเด็นอีกอย่างหนึ่งคือปี สองพันสิบเก้า fifty Best Restaurant อ่ะ ก็คือเขาได้อันดับหนึ่งของโลก
อันดับหนึ่งของโลก World ห้าสิบ Best ด้วยโอ้โห
ใช่ ยิ่งใหญ่ไปกว่าที่พี่บูมพูดมหาศาลเลย
นี่คือหมายถึงร้านมิราซูใช่ไหมหมายถึงร้านมิราซู
ใช่ใช่ใช่ร้านนู้นใช่ที่เป็นเชฟที่เป็น
อ่า
Executive
นี่ขนาดจานของเขายังมี story เลยเห็นไหม นี่จานสีฟ้ามีลายคาด นี่คือบอกว่านี่คือเส้นขอบฟ้าของทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ที่เวลามองจากนอกร้านมิราซูไป
จะเห็น
โหดปะล่ะเออแต่ของเรามองแม่น้ำเจ้าพระยาไปก่อน
สุดยอด อ่าเหมือนกันเออ
เออ แต่เพื่อความชัดเจนเราก็ต้องบอกก่อนว่า เอ้ย ร้านเนี้ยคือเชฟเขาเป็น Executive Chef
ใช่แล้ว
เขาไม่ได้มามายืนทำเองขนาดนั้น เขาส่งลูกศิษย์มือหนึ่งมา
อืม
ชื่อเชฟดาวิเด ดาวิเด I choose you แล้วก็เลย โยนปุ๊บ
ส่งไปเลย
เออ แล้วก็ปึ้งมาเป็นร้านนี้ อ่ะ ตอนนี้ Amuse Bouche ของเราก็มาเสิร์ฟแล้วนะทุกคน
อืม
นะ อาหารทานเล่น
อืม
เริ่มจากทาร์ตอันนี้ก่อนนะฮะ นี่เห็นไหม กลมๆ นี่คือพาเมซานชีสข้างล่างมันคือ
อืม
baby anchovy อืม
แอนโชวี
โอ้
โอ้โห
ชีสซี่
เหมือนกินเหมือนกินซุปหัวหอม
เออมันคือหัวหอมผสมกับพาร์เมซานชีสซึ่งก็คล้ายๆคล้ายๆกูตองที่อยู่ข้างบนเออแล้วก็จะมาพร้อมกับข้าวเกรียบเป็นข้าวเกรียบสาหร่ายแล้วก็ข้างบนนี้จะใส่เป็น bonito bonito คือปลาอะไรครับพี่บอม
คาซึโอะ
อ่ะนี่นะถ้าเกิดเป็นปลาญี่ปุ่นเนี่ยพี่บอมตอบได้แน่นอนครับ นี่มันคือทาท่าป่ะแล้วก็แบบว่า
ดี
ยูสุ
ใช่
อืม
get feel ความแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นได้ประมาณนึง
แล้วก็อันนี้
เทมปุระ mussels
อะไรนะ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิว mussel เทมปุระสามอันนี้เหมือนแบบมันคืออูมามิสามรสชาติเนาะ
คนละประเทศ
นะเหมือนเออเหมือนมาคนละประเทศอืม
เอออันหนึ่งชีส
อ่ะทาท่าแล้วก็หอยเป็นการเริ่มต้นคอร์สที่ดีมาก
ๆหมายถึงว่า
หมายถึงอันเนี้ย <laughs> วันนี้ที่นี่เขามีอะไรขายบ้าง
โอ้ที่นี่คอร์สมีมีห้ามีเจ็ดแล้วก็มีเก้าคอร์สก็จริงๆคอร์สที่เรากินวันนี้ก็คือมาแบบในนาม BoomTharis ไงมันก็ต้องกินคอร์สแพงสุดอยู่แล้ว
เออ อันที่สูงที่สุด
เออแต่ว่าจริงๆปกติคอร์สแพงสุดอ่ะเขาจะมีเสิร์ฟแค่วันเสาร์อาทิตย์
อืม
กับวันธรรมดาตอนเย็นอ๋อแล้วมันมีอันนึงคือมี set lunch ด้วยตอนธรรมดามีสี่เป็นสี่คอร์สจะราคาย่อมเยาหน่อยเออประมาณนั้น
อ่าโอเค โอเคมาถึงคอร์สแรกแล้วจานแรกของเราจะเป็นเขียวๆแบบนี้เดาว่ามันเป็นสลัดนั่นแหละทุกคนคล้ายๆนะข้างล่างเนี่ยเป็น
อืม
burrata cheese มี brown crab มันเป็นปูที่ไม่ใช่ทั้งปูม้าแล้วก็ไม่ใช่ปูทะเลใช่ไหมเป็น brown crab brown crab หน้าตาแบบนี้
brown crab ใช่ใช่ใช่ มันมันไม่ ไม่ไม่ define
แล้วก็มีมะเขือเทศสีเขียว
ใช่แล้ว
แล้วก็ใช้ finger lime สีชมพู on top อืม
finger lime มา touching ข้าง บน
Combination นี้มัน classic combination เนาะ
อืม
burrata แล้วก็ tomato ปกติเรากินกันในร้านอิตาลีเป็นสลัดเขาใส่ตัวปูลงมาจริงผมว่า
อืม
brown crab ทำได้ดีเลยนะเนื้อแกะมาได้ cooking เป๊ะมากๆคือปูนี่ปกติมัน texture ผมจะไม่ค่อยชอบนะเออแต่วันนี้ดีเลยอร่อย
อืม
พูดถึง finger lime แบบมันไม่ได้แบบเปรี้ยวกระจายอ่ะมันเปรี้ยวเป็นแบบ
เปรี้ยวเป็นจุดๆเปรี้ยว
กระจุกนิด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 แบบเฮ้ยกัดคำนี้ไม่เจอกัดคำนี้แบบ
ไม่ได้เปรี้ยวกระจายเปรี้ยวกันจุกแล้วถ้ากินเรากินเข้าไปทั้งคำแบบนี้ล่ะ
ลองชิมลองชิมอร่อยมาก
อืม
แล้วแล้ว burrata cheese อะ
พอดีพอดี
นมจ๋าๆขนาดนั้นมันไม่ได้หมักเยอะเกินไปอ่ะ
อ่าพอดีพอดี อ่าจริง
เออ rich ใช่
อืมนี่ครับจานต่อไปเราจะได้กินบีทรูทครับทุกคนราดด้วยคาเวียร์อ่าคาเวียร์แบบแน่นๆอืม
เป็นไง
โหดจริง โหเป็นไงเป็นไงคุณ
น้ำตามา
น้ำตามาเลย
คือจานนี้นะดูธรรมดามาก ผมได้ยินคำล่ำลือจานนี้มานานมากๆตั้งแต่ร้านนี้เปิดมา ทุกคนพูดถึงอันนี้หมด
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่าวันนี้ได้กินเข้าไปก็แบบโอ้โหความคิดเขาคือไม่รู้คิดได้ยังไง feeling มันดินดินเลยจากบีทรูท
อืม อืม อืม
แล้วมันก็มีความเป็นทะเลของปลาไว้มาซัด
เพราะบิ เออ
ดินนี้ แล้วแล้วการที่มันปรับให้ทุกอย่างกลมอ่ะเขาใช้ครีมไหม
อืม อืม
ในการเกลาอ่ะ
อืม
ทำให้มันไม่แบบไม่ทะเลเกินไป แล้วก็ไม่ดินจ๋ามาก
ซึ่งมันเป็นสองอย่างที่ไม่ควรจะเข้ากัน
เออแล้วมันเป็น surf and turf แบบแบบ contrast แบบขาวดำอ่ะ
เออ
เออแต่มันทำให้อยู่ด้วยกันได้ โดยโดยมีครีมเชื่อมอยู่อะแล้วสีก็บ่งบอกสิ่งนั้นอ่ะ
โอ้โห
สองอย่างที่เข้มมาอยู่ด้วยกันแล้วครีมสีอ่อนๆมากบสองอย่างที่เข้มเข้มในนี้
อือหือ
ไม่รู้นะคิดเยอะไปหรือเปล่า แต่ตั้งแต่เห็นแล้วเมื่อกี้โอ้โห peak
อืม
บีทรูทเขาทำดีมากๆนะ texture คือ นุ่มแบบ
นุ่ม
นุ่ม งงไหมบีทรูท
นุ่ม
ใช่
นุ่มอ่ะ
คือ texture มันแบบนุ่มแต่ว่าไม่ไม่เละอ่ะ
เออไม่เละ
เออ
อืม
นุ่ม
แล้วก็
มีกรึบๆอ่ะ
มันใช่แล้วมันนุ่มเนียนไปกับตัวคาเวียร์
อืม
อืม
แล้วก็เจอครีมเข้าไปแบบประสานอย่างที่ไอ้บอกเลยตามนั้นแหละ
อืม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  เมนูต่อไปจะเป็นกุ้งแลงกุสตีนครับทุกคน กินคู่กับซอส hollandaise ซึ่งเขาบอกว่าเป็น
นี่
hollandaise ที่ใช้ดอก marigold ใส่ลงไปด้วยไงเป็นไงครับจานเมนูนี้
อร่อยมาก คือตัวซอสเขาเนียนแบบรสชาติเนียนนุ่มมากๆงงไหมรสชาติซอสเนียนนุ่ม
อืม เนียนนุ่ม
คือแบบ มันใช่ texture มันเนียนมากแล้วก็รสชาติมันแบบเป็น
texture มันดี
hollandaise ที่แบบกลิ่นดีดีมากๆอ่ะ
อืมเพราะปกติเราไม่ค่อยได้กินนะ hollandaise อ่ะ
ใช่จริงๆมันเป็นซอสที่ตีตียากพอสมควรนะ
เออ ใช่ไหม
คือถ้าตีไม่ดีมันจะแตกมัน
อ๋อมันจะแตกมัน hollandaise มันจะปกติมันจะเปรี้ยวแหลมๆถูกไหม
ใช่แล้วก็จะมีกลิ่นไข่ชัดๆเลยอันนี้กลิ่นไข่ก็ไม่แรงเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยว
น่ะ เออ
กลม
กลม
นวลเนียนไปหมด
คือจริงๆก็ตัว texture ของ langoustine ก็ถ้าบอกว่า perfect cook ก็ได้เลย แล้วก็คุณภาพ langoustine ดีมากๆเด้ง
อืม
แบบนุ่มอ่ะกินสักชิ้นก่อนจะได้คุยกันรู้
โห แค่เอามีดลงก็คือรู้แล้วอ่ะ
จะได้คุยกันรู้เรื่อง
อืมโอเคโอเค
เออเอาเอาไปสักคำก่อน
ชิมกันชิมกัน
แล้วคือไอ้กลิ่นดาวเรืองที่เรารู้สึกอะว่ามันจะแรงอะในตอนแรกที่เราชิมซอสเปล่าๆมันไม่แรงเลย ทุกอย่างมันออกแบบมาเพื่อให้กินด้วยกัน
อืม
แล้วมัน
กลม
กลม
อืม floral แบบ
มัน add flavor ใช่
มะเขือนิดนึง
เหมือนวิ่ง
มันเป็นฮอลแลนด์
เหมือนวิ่งเข้าไปในทุ่งดอกดาวเรือง
อ่ะลูกชิมอันนี้
อืม
โอเคทุกคนจานต่อไปที่เรากำลังจะได้กินตอนนี้หน้าตาดีมากๆ อันนี้เป็นจานปลานะครับเขาใช้เป็นปลา cod ทานคู่กับ cauliflower puree ก็คือ puree ดอกกระหล่ำแล้วก็เขาใช้ดอกกระหล่ำจากอิตาลีเป็นดอกกระหล่ำแบบที่มันหลากสีหน่อยมีทั้งสีเหลืองสีม่วงแล้วก็สีขาวและซอสเนี่ยใช้เป็น dill กับสาเกใดๆก็คือคาเวียร์คาเวียร์เม็ดใหญ่มาก
เอาคาเวียร์เยอะมาก และเยอะมาก
จานนี้มันค่อนข้างคลาสสิกเนาะ
อืม
ปลาแล้วก็ white sauce อะ
คาเวียร์
แล้วก็แทนที่จะใช้เป็น white wine ใช้เป็นสาเกแทน
อืม
คือจริงๆในจานนี้สำหรับสำหรับส่วนตัวผมอะผมรู้สึกว่า combination นี้ดีอยู่แล้ว แล้วคือ dill เราก็รู้อยู่แล้วว่าต้องซีฟู้ด
อืม
ครีมก็ต้องซีฟู้ดไวน์ขาวก็ต้องซีฟู้ด cauliflower ผักหวานๆ puree นุ่มๆต้องซีฟู้ดแต่เขาติดที่ปลาพอเป็นมันเป็น cod อะเขา cooking ได้
อืม
perfect ที่สุดเท่าที่ cod จะเป็นไปได้ละ
อืม
แต่มันก็คือ cod อะผมไม่รู้นะถ้าเป็น turbot หรือเป็น feel อะไรอย่างเงี้ยอาจจะรู้สึกว่าจานนี้มันแบบ
อืม
texture มันดีกลิ่นปลาที่ถูกย่างมามันหอมมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะพอพอเป็น
พิเศษกว่า อืม
cod แล้วเหมือนกลิ่นปลามันมันอ่อนอะ
อืม
มันไม่มีกลิ่นปลามาช่วยครับในอันเนี้ยแต่ก็อร่อยอร่อยไม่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 ติดอะไรในจานนี้
อืม อืม อุ้ยทุกคนจานนี้เซอร์ไพรส์มากเลยหน้าตามันนี่ ถ้าเกิดดูไม่ดีเราจะคิดว่านี่คือหอมใหญ่แต่ไม่ใช่นี่ไม่ใช่หอมใหญ่นะนี่คือปลาหมึกครับทุกคนอันนี้เป็นปลาหมึกจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเอามา sear นะฮะซึ่งทำ texture ทำหน้าตาให้มันเหมือนกับหัวหอมแต่เปล่าไม่ใช่แล้วก็กินคู่กับอาร์ติโชกซึ่งจะมีอาร์ติโชกที่แบบ
แต่ว่าเขาบอกว่าคลุกกันเลย
เป็นกรอบๆกับอาร์ติโชกที่มันเป็น puree แล้วก็กินคู่กับซอสที่เขาเรียกว่า bagna cauda เป็นซอสที่ base มาจากกระเทียมแล้วก็แองโชวีชื่นชมในความที่เอาปลาหมึกมาม้วนเป็นกลมๆอ่ะ
ขยัน ขยันมาก
แล้วคือเขาต้องสไลด์ให้บางมากๆด้วยนะมันถึง
เออ
และมันเป็นความบางที่เท่ากันด้วยอ่ะไม่น่าเชื่อว่ะคือปลาหมึกอ่ะพอคลี่ออกมามันออกมาเป็นเส้นแบบนี้เลยนะทุกคนนี่มาเป็นแบบนี้เลย
ใช่
โอ้ my god
ประเด็นคือมันเผามาก
พาสต้าครีมซอส
เออมันเหมือนพาสต้าครีมซอส
คือถ้าคนไทยมันจะรู้จักมันก็คือคาโบนาร่าคาโบนาร่ามันมีอะไรมันมีเส้นมีครีมแล้วก็มีแผ่นเบคอนกรอบๆอ่ะถ้าเอาแบบธรรมดาอันนี้ก็คือมีแผ่นอาร์ติโชกกรอบอันหนึ่ง
แก้มหมู เออ
<laughs> มีเส้นปลาหมึก
อืม
มีซอสครีมคือเหมือนกันแล้ว
อืม
feeling ของเส้นก็คือลึกไปกว่านั้นก็คือมันมีรสหวานๆมีกลิ่นทะเลของปลาหมึกแล้วก็ตัวซอสก็คือเขาใส่แอนโชวีมันจะมีกลิ่นทะเลติดมามันจะเป็นเหมือนสปาเกตตี้ซีฟู้ดทะเลครีมซอสอะไรประมาณนั้นด้วย
อืม เฮ้ย อันนี้ติดโผอันนี้ติดโผป่ะ
เฮ้ย
ติดนะติดโผเลย
คือตอนนี้อร่อยทุกจนแบบคือเลือกตลอดเลยนะว่าจะเอาชอบอะไรดีแต่แบบคือเลือกยากมากเพราะแบบ
อืม
มันดีจริงๆอ่ะแบบ
อืม
มีไม่กี่ร้านนะที่เรากินแล้วแบบเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันได้ทุกจานเลยว่ะอะไรประมาณเนี้ยใช่
นี่แหละคือ
เนี่ยรสชาติที่คุณชอบเนี่ยรสชาติแบบเนี้ย
ชอบชอบ
ชอบกินปลาหมึกเนี่ย
ชอบแบบทุกทุก element ในจานนี้ชอบหมดเลยใช่แต่ถ้าเปลี่ยนอาร์ติโชกเป็น crispy bacon นะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เขาอุตส่าห์เอาอาร์ติโชกมาลิงก์กับซอสเออ
ใช่ ดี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 ทุกองค์ประกอบ
อื
ครบ
จานต่อไปน่ารักมากเลยทุกคน นี่ อันนี้คือสลัดเห็ดนะ มันคือเห็ดจากทุกทุกประเทศมารวมกัน เขาบอกว่าเขามีเห็ดเป็นสิบชนิดอยู่ในนี้เลย
ใช่ บอก super mushroom
อืม อืม
ภาษาไทยคือเห็ดรวมมิตร
เออ แล้วก็คือข้างล่างเนี่ย
เออ
เขาบอกว่าเขาทำเป็นเหมือนกับริซอตโต้คีนัว
อืม
เออ
นะ
อืม
คีโนริซอตโต้
ที่ที่อยู่ข้างล่างเป็นเม็ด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 เล็กๆอยู่เนี่ยนะฮะ
อืม
อ่ะให้ก่อนเลย จะได้มีเรื่องพูด
สำหรับจานนี้นะ มันเป็น feel เหมือนเรากินซุปเห็ดที่แบบขูดชีสลงไปข้างบนอะ
อืม อ๋อ
แล้วคือมันเป็นเห็ดที่มันไม่เหมือนกันอะทำให้เรากินแต่ละคำก็เป็นกลิ่นของเห็ดแต่ละชนิดที่เรากิน เห็ดมันจะกรุบกรุบ sponge นุ่มๆ มีคีนัวอยู่ข้างล่างคือแบบซุปเห็ดที่มีความหอมชีสด้วย
Sponge อะเขาเขาใส่พาสลีย์เข้าไปแต่ว่ามันไม่มีไม่ได้มีกลิ่นพาสลีย์นะแต่มันเหมือนมอส
ไม่มีกลิ่น ใช่ในจาน
เหมือนต้นมอสที่อยู่ในป่า
มอส โอ้โห
อ่ะ
นี่จินตนาการ
อย่างนั้นเลยอย่างนั้นเลยแล้วก็มีเห็ดขึ้น
เคยกินมอสเหรอ
ไม่เคย
ไม่เคย
หมายถึงแค่รูปร่างอย่างเดียว
ภาพดีภาพภาพภาพรูปร่างรูปร่าง
อืม
อืม
อะไรไง อันนี้
มันเป็นรวมเห็ด
เห็ดรวมมิตร
แต่สิ่งที่ดีที่สุดเลยในจานนี้ คือมันไม่มีทรัฟเฟิล
เออ
ถ้ามันมีทรัฟเฟิลมาทุกอย่างนี้จะพังทลาย สิ่งที่เขาตั้งใจทำมาทั้งหมดมันจะพังลง มันทำให้เอกลักษณ์ของเห็ดแต่ละชนิดอะ มันบ่งบอกความเป็นตัวเองได้ชัดขึ้น
อืม
ถ้าเขาใส่ทรัฟเฟิลลงมาในนี้เมื่อไหร่อะทุกอย่างมันจะกลายเป็นกลิ่น
ทรัฟเฟิล
คล้ายๆกันหมด เขากล้าจะทำแล้วก็แบบคิดในมุมที่แบบงั้น
อืม
reference เป็นเห็ดแบบแต่ละอย่างไปเลย feel เหมือนเห็ดครีมครีมชีสชีสหน่อย
อืม
อร่อย
ไม่เคยเห็นฝรั่งใช้เครื่องในทำ
ผ่านมาสองชั่วโมงครึ่งครับทุกคนตอนนี้เราเดินทางมาถึง main course แล้วฮะ ซึ่ง main course ของเราวันนี้เราจะได้กิน pigeon ซึ่งก็คือนกพิราบนั่นเองครับ ก็เขาทำทั้งกระดูกเลยนะ แล้วเขาก็มาแล่หั่นให้มันเป็นหลายๆส่วน ซึ่งมันก็จะมีทั้งอก มีทั้งปีก แล้วก็จะมีหลายๆส่วน มีทั้งหัวใจด้วย ซอสเป็น black sesame vinaigrette
เป็นครั้งแรกเลยนะที่เห็นเห็นฝรั่งเขาใช้เครื่องในในการทำเครื่องในนกอ่ะ
เออ เพราะปกติเขาไม่กินกันปะ
อืม
นะ ว้าว โห ความสุขคือ
เป๊ะมากโคตรเป๊ะเลยี
พอด เป๊ะ
โคตรเป๊ะเลยกำลังนุ่มเลยด้วยความที่ตัวเกรวี่มันมีความแบบขมๆเบาๆด้วย มันเพิ่มกับตับเข้าไปอีกนิดนึงไงค่อยๆ
อืม
complement กันเข้าไป
อืม
อย่างอย่างที่พี่ออมบอกคือน้อยมากๆที่จะเห็นฝรั่งเอาตัวเครื่องในมาใช้ ตัวนี้ก็คือแบบใช้ทั้งตับใช้ทั้งใจมาทำแล้วก็ จูก็คือ
ยอดเยี่ยม เออจูนี้เข้มข้นสุด
<laughs> เนียน เนียนหอมแบบหอมแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มันจัดมากด้วย ทุกอย่างคือแบบ perfect แล้วก็เนื้อคือ cooking แบบไม่ได้ไม่สุกนะ สุกแต่ว่าแบบพอดีมากๆ
ๆ อืม
จริงๆก็อย่างที่บอกเนื้อ perfect cook แหละ แล้วคือตัวกลิ่นของเขาจริงๆมันเป็นกลิ่น gaming อะกลิ่นเหมือนแบบกลิ่นเนื้อสัตว์ที่มันเป็นสัตว์ที่แบบ
อืม สัตว์ปีก สัตว์ปีก
สัตว์ล่าๆโดนแบบอะไรเงี้ย
อ่า
feel แบบนกเป็ดน้ำ
เป็น
feel แบบ
อืม
มันไม่ใช่กลิ่นสาบด้วยนะ
มันเป็นกลิ่นของ
คือถ้ากลิ่นสาบที่เป็นแกะ อันนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะ มันเป็นกลิ่นอีกอีกแบบหนึ่งอะซึ่งถามผมจริงๆว่าถ้าคนที่แบบ
อืม
sensitive มากๆ กินอาจจะไม่อินนะ
อืม
แต่สำหรับผมที่แบบชอบอะไรแบบแนวๆเนี้ยกินแบบชอบกลิ่นแพะชอบแกะชอบนกอะไรเงี้ย เป็ดอะไรเงี้ยก็รู้สึกเอออร่อยอร่อย
อืม
แล้วแบบกลิ่นมันพอดีอ่ะ
ถูกต้อง
มันไม่มากเกินไป แล้วมันก็ไม่ได้แบบโหทำจนกลิ่นหายไปเลยเอกลักษณ์เสียหมดแล้วอะไรเงี้ยทุกอย่างมันยังคงสิ่งนั้นไว้แล้วก็ตัวซอสก็ทำให้กินแล้วมันไม่เลี่ยน
อืม อืม ใช่
รสมันจะค่อนข้างจัดนะ
อืม อืม
ทำให้มันกินแล้วมันเข้มข้น strong flavor แล้วทำให้
อืมสู้กับกลิ่นของเนื้อได้
ใช่ให้ตัวนกมันกลิ่นมันก็ยังพอไหวอยู่ กินง่ายขึ้น
อืม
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 อร่อย
จบ main course เรียบร้อยครับทุกคน ก็เข้าสู่ของหวานนะฮะ อันนี้เห็นสีส้มๆแบบนี้ อันนี้คือฝรั่งพริกเกลือครับ กัววากรานิต้า
อืม
นะ ข้างในเป็นเชอร์เบตแอปเปิลเขียว
ใช่แล้ว
แล้วก็ทานคู่กับพริกเกลือที่โรยมาด้านบน ข้างขาวๆข้างล่างคืออะไรอ่ะพี่บอม
ไม่รู้มันเหมือนครีมเหมือนครีมครีมชีสชีสหน่อย
ยูสุกานาช
ยูสุกนาช
อืม เชฟ เอ่อ ดาวิเด้เนี่ยเขาเขาบอกว่าเขามาเมืองไทยแล้วเขาค้นพบว่าเออคนไทยกินฝรั่งจิ้มพริกเกลือว่ะ ดังนั้นเขาเลยแบบว่าอันนี้เป็น inspiration อันหนึ่งที่ทำให้มันแบบเออ remind ว่าร้านนี้มันอยู่ในกรุงเทพนะอะไรเงี้ย
เมืองไทย
เธอต้องชอบแน่ๆเลยใช่ปะ
ชอบ คือจริงๆอ่ะดูตอนแรกมันนึกว่ามันจะเปรี้ยวมากนะเพราะมันเป็นคนไม่ค่อยชอบไอ้ซอซอเบต์ที่มันเปรี้ยวมากๆแต่อันนี้คือแบบมันมีความหวานๆแล้วก็เผ็ดเผ็ดพริกเกลือด้วยนิดนึงอ่ะเออคือดีมาก
กินง่าย อืม กินง่ายกินง่าย
ใช่กินง่ายมากๆตอนแรกไม่ไม่เปรี้ยวไม่เปรี้ยวอร่อยหวานหวาน
วันวันนี้เป็นคอร์สที่ทำให้พวกเราหนักใจมากเลยทุกคน แล้วก็แต่ก็ต้องถามคำถามว่าชอบจานไหนมากที่สุด พี่บอมไว้ที่หลังเลย
ไปทางไปทางริ้วล้อก่อน
ริ้วล้อเว้ย
อ่ะ ริ้วล้อเบอร์หนึ่งให้
Wine pairing เอ้ยไม่ใช่ <laughs>
เอาเอาเอาเป็นอาหารเดียวเป็นอาหาร
ก็ เอาเป็นอาหารเหรอก็บีทรูท
บีทรูทเหรอว้า
บีทรูทบีทรูท เราชอบบีทรูทสุดกลมมันแบบมันดินซีฟู้ดนัวด้วยครีม
คิดได้ไงเนาะคิดได้ไง
อร่อยมากอันนั้นอะอร่อยอร่อยอร่อย
อ่ะ มีใครจะให้บีทรูทอีกไหม คุณเหรอ
เป็นอื่นไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้คือแบบหน้าตาดูไม่ได้พิเศษอะไร combination ก็ดูแบบธรรมดาธรรมดาส่วนผสมก็น้อยอะไรเงี้ย แต่กินแล้วรู้สึกว่าเออมันลึกจริงๆอะ
อืม เออ
แล้วก็เข้าใจถึงความคิดของเชฟหลาย ๆ อย่างอะด้วยสีด้วย contrast ของครีมกับตัวสีที่เข้มของสองอย่างมาผสมกันกินไปมีกลิ่นทะเลเป็นหมายถึง sea มีกลิ่นดินหมายถึงพื้นดินกินคิดไปเยอะกว่าเชฟอีกมั้งตอนนี้เออประมาณนั้นนะรู้สึกว่าเออจานนี้มัน represent
อืม เราเราเข้าถึงเขาได้ เราเข้าถึงเขาได้
ใช่เราเรารู้สึกว่าเราเข้าถึงเขาได้มาก ๆ เลยในจานนี้ texture ของแต่ละอย่างก็ดีมาก ๆกลิ่นก็พอดีมาก
อืม
ๆ
อ่ะ
มูให้ปลาหมึก <laughs> จริงๆอ่ะจานนี้ให้ตั้งแต่ก่อนกินเลยนะเพราะว่าพี่พี่พี่เป็นคนเสิร์ฟอ่ะเขาหลอกว่าเป็นหัวหอมแล้วคือตอนแรกคือแวบแรกเราอ่ะเชื่อจริงๆไงแล้วพอเขาบอกว่ามันเป็นปลาหมึกปุ๊บคือแบบเฮ้ยมันเป็นไปไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบคือรู้สึกว่าแบบประทับใจตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนได้กินแล้วแล้วก็แต่พอกินเข้าไปนี่คือแบบเส้นก็ดีตัวซอสก็มีครีมครีมมันๆแล้วก็มีอาร์ติโชกทอดคือเหมือนที่ไอซ์เคยบอกว่าเป็นเหมือนคาโบนาร่า
ปลาหมึกอ่า ใช่ อืม อืม
มันคือมันเซอร์ไพรส์ไปหมดทุกอย่างในนี้ก็เลยประทับใจมากๆจานนี้ถือเป็น
อืม
signature ที่ไม่ควรพลาด
อ่า เฮ้ย ผมให้ปลาหมึก ผมให้ปลาหมึกเหมือนกัน
อื
คิดไว้เหมือนกันว่าอยากแบบรู้สึกว่ามันครบมันครบ
ม อ่า
surprise element รสชาติ
เซอร์ไพรส์
presentation
อืม
แคเบียง มาอ่ะ
<laughs> ขอบคุณครูคุณครู
คุณครูคุณครูครู
คุณรู้สึกว่าวันนี้ชอบจานนก
นก
อืม
อืม
นกพิราบ
จริงๆ มันเป็นจานที่คนไทยส่วนใหญ่อะจะกลัวเรื่องเรื่องกลิ่นแล้วก็กลัวเรื่องหลายๆอย่างจริงๆอย่างที่ไอซ์บอกมันเป็นสัตว์ที่มีกลิ่นเฉพาะตัวอยู่แล้วเรากินส่วนหนึ่งก็กินกลิ่นมันด้วยแล้วก็
อร่อยอร่อย
texture ของเนื้อมันเขา cooking มาได้ค่อนข้างดีเลย ซอสก็คือจูก็คือเข้มข้นแต่ว่าไม่ได้มันจนเลี่ยนรสชาติคือจัดดีแล้วก็ element รอบๆจานที่เขาเอามาใช้อ่ะ ก็คือปกติอย่างที่บอกฝรั่งจะไม่ใช้เครื่องในอันนี้ใช้ทั้งใจใช้ทั้งตับเอามาทำแล้วก็ present ออกมาในหน้าตาที่ไม่ได้น่ากลัว
สุดท้ายปิดงานโดยบอมธนันวันนี้
อุ้ยวันนี้พี่บอมเซอร์ไพรส์ว่าทำไมพี่บอมถึงเลือกจานนี้ คือพี่บอมพี่บอมอะเลือกเลือกจานเห็ด
เอ้ย เห็ดนี่คืออันดับสองของบูมวันนี้
เห็ดเห็ดกับปลาหมึกอะคือมันมาคู่ขี้กันมาก
เห็ดเห็ดคืออันดับสองของบูมวันนี้
แต่ด้วยความแบบเซอร์ไพรส์ว่าแบบเฮ้ยมันไม่จำเป็นต้องมีเนื้อสัตว์เลยในจานแต่ว่ารสชาติความอูมามิมันมาได้แบบเต็มพิกัดมาก
อืม
ทั้งอูมามิจากเห็ดอูมามิจากอ่าชีส
อืม
ที่เพิ่มมาแล้วก็มีแบบการแต่งการแต่งตัว sponge ของตัวตัวพาสลีย์ที่มันไม่ได้เหม็นเขียวแบบพาสลีย์อ่ะ
เออ
เออแล้วมันเข้ากันทุกอย่างแล้วแบบมีหลาย texture มีความแบบ
อืม
นุ่มๆมีความนุ่มนั่นนะมันนั่นนะเออ
อืมได้หลาย texture อันเนี้ยอันนี้สำคัญ
นี่แหละคือคิดได้ยังไง
โอเค จบเรียบร้อย
อุ้ยแต่ละคนให้ไม่เหมือนกันเออ
ให้คนละอย่าง แปลว่าวันนี้อร่อยหลายอย่างทุกคน
อร่อยอร่อย
ก็รู้สึกว่าเป็นร้านที่ประทับใจมากแล้วก็ wine pairing ดีมากวิวสวยมาก
ดีแบบ ดีแบบดีมากๆนะดีแบบ complement ทั้งอาหารแล้วก็ทำให้ไวน์อร่อยขึ้น
อืม อืม ร้านสวยมากบรรยากาศดีสุดๆเอ่อฝากไว้เท่านี้นะฮะไม่แปลกใจที่ทำไมถึงได้หนึ่งดาว
ใช่แล้ว
เออแล้วเราก็หวังว่าเขาอาจจะได้มากกว่านี้
น่าควรควรจะได้แบบนี้อ่ะเดี๋ยวรอดู
อืม นะ นะแล้วเดี๋ยวเราก็รอดูกันต่อไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในกินข้าวกับบูมนะฮะวันนี้ลาไปก่อน
บ๊ายบาย